มังกรแดง
ปลามังกรแดง
เห็นมันจ่าว่า
ลายลูกหวาย
Sorry ass D J.
ปลาอะไรวันนี้ปลาหัว คั่ว
โยวัสบสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัส
ไม่ใช่ปลามังกรวันนี้ปลาหัวคั่ว
วันนี้บังเอียดมาตามหาปลา
มาเลยกันเลย ว่า
ที่หลายคน อยากได้นะครับ
แล้วสายพันธุ์ไหนอะไร
บอกเลยว่าแหล่งนี้ข้างถนนจริงๆดูทุกคน ข้างถนนจริงๆเดี๋ยวจะเดินเลาะสายตามถนนนี้นะ ไปเลาะสายตามถนนนี้ เพราะว่าแหล่งนี้ ไม่อยากจะอธิบายและก็พร่ำพร่ำประบทมากนะเพราะว่าแหล่งนี้บอกเลยว่า เขาบอกว่ามีของดีก็เลยต้องมานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเวลาที่ใกล้ๆจะพบค่ำแล้วแต่ว่าเราก็ต้องมาเพราะว่ามันเฮ้ย มาดูกันว่ามันจะได้อะไรบ้างวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ตามอะไรจริงเป้งมันเป็นปุสวย
แต่ตัวไม่ใหญ่สิ
นี่ทุกคน ดูสีน้ำก็รู้นะ
อืม
นี่เดี๋ยวมันจะมาสำรวจ เดี๋ยวเราไปเลยข้างบนก่อน
โอเค
อะไรดิ หางเชียงไหม
ว่าไม่ได้เดี๋ยวรถมันเบียว
เดี๋ยวเออแล้วมันเจียวหักเสีย
เบียว
เนี่ยบนนี้ก็น่าจะมีนะเห็นรอยงัวเดิน
มีดี
นี่คน อ่ามีโค้งมึงเจอ มีโค้งมีโค้ง
โอ้ของอะไร
รถเจียวโบงเลยโค้ง
ของหัวพวง นี่เรามามา
กลางหนุนเลยเลาะกลางหนุนเลยวันนี้ น้ำใสๆบรรยากาศดีๆมาแล้วผังเชียงใหม่มึงจ่าล้อมล้อมล้อม ตรงนี้น่าจะมี ผึ่งก็ยาวๆมึงจ่า เคาะเลยดิ วิ่งออกมาบ้างไหม เคาะข้างบน สวย
ไม่มีตัวเอียด
ก็อย่าละบางจ่าวะ มาเลยดิ นี่เราพบแล้วก็ผางเชิงเลยพี่เออ ที่แบบนี้ อันนี้จะเป็นปลาสองน้ำทุกคน เพราะน้ำเค็มมันจะขึ้นมาถึงนี่มันจะ
บอกว่าน้ำน้ำโตน้ำใหญ่เนี่ย
มันถ้าน้ำท่วมมัน น้ำเค็มคือน้ำที่เขาเลาะใส่เกลือเฮ้ย
อ่า
ไหลน้ำสีนี้ทุกคน น้ำสีนี้เลยมันจะอะไรดี
เราต้อง
อันนั้นนะนะ โอ้ยเลยไม่ก็เห็นมันจะเออ
ไหน แต่ตัวตัวตัวไม่ตัวไม่ใหญ่
เลยไม่ก็เห็นเลยเพราะน้ำมันสีนี้ อันนั้นนะ เกาะอะไรดีดิ
เราเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ
เอาเนาะเนาะ เอาเนาะวิ่งเช้าไปแล้วมึงจ่าเดียว
เราก็เลาะคลองไปเรื่อยๆ
หรือว่าต้องมึงจ่าต้องลงเนยไหมอะไรตรง
เรื่อยๆแต่ตายอีกเมื่อ
โอ้โหมึงจ่าว่าไม่อยากแปลกที่แล้วว่ะ มาทำการนี้ต้องเปียกแล้วมึงจ่า
ต้องไปหมายดูเอียงนี่
มาหน่อย
หมายนั่นแหละ
ไอ้ เดี๋ยวเลยเลาะสายนี้ก่อนเลย นี่เราเลาะมาสายนี้แล้วข้างบนก่อนถ้าไม่มีข้างบนเดี๋ยวเราลงไปข้างล่าง
น้ำเลยเลยไม่เห็น
อืมนี่ทุกคน
เลยเลยไม่เจอเลยทุกคน
นี่พบเป็นน้ำสีนี้เพเลย อันคงประกาศมัน
ไหนอะ
สวยเลยงั้นไม่ใช่เหรอ มาอะไรดิ
เอียด ว่า ออกมาเดินลงข้างล่างก่อน
จริงเหรอเดี๋ยวลองนั่งมา ไม่มีเนี่ยนะ แน่ใจนะ
เออ
เดี๋ยวเริ่มจะสำรวจแล้วสำรวจได้ดีเนาะ เอฟ ซี เนาะ เลนูเลนูอะไรทั้งปีเนาะ บังเอียดอันชอบตีลงหนึ่งเดียวนี่ไม่ใช่อะไร เอฟ ซี เหรอ
อ๋อนี่เราเดินมาสิบสองกิโลแล้วทุกคนตอนนี้
ไหน อืมสิบสองกิโลแล้วจริงเดินมาเอารอไป เว้งเราไปตัดนู่นให้เรา มาเลยที่ว่าวันนี้จะได้ ลูกปลามันมีรูไหมมึงจะอะไรดิ
นี่มีปลากัดด้วยตรงนี้
ไม่มีโอ้สองน้ำแล้วมึงจ่านี่ มีรูไหม
อยากจะทำอะไรไม่มี
เล่เลยว่ามันทำรังไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
นี่นะ
เออ
โอเค
นั่นนั่นนั่น
ไม่มีแน่นะ
เออ
รู้ผางจริงในตัวเติบ แหล่งนี้นะก็ว่าของดีเลยน้ำก็รู้แล้วมึงจ่า
เดี๋ยวไปเลยข้างล่างกันเลย
นี่วันนี้มึงเห็นไหมปลาชะมาซ้อนนะเพราะว่าปลาที่ตักมาเพราะว่าถ้าเห็นตัวนี้ควิดขึ้นใส่ถุงเลยฮันน่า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 
ตอนนู้น
ฮันน่า
ก็อะไรเดี๋ยว
ฮันน่าฮันน่าเออฮันน่าฮันน่า ปลาทั้งปีมึงจ๋าไม่มีปลา
ตัวตัวใหญ่เกิน
ฮันน่าฮันน่ามันเร็วเลยไม่ทัน นั่นน่ะตัวใหญ่วิ่งน้ำบานหมด ฮันน่าฮันน่า เอฟ ซี ก็เลยไม่ทันมึงเห็นปลาเดินเร็ว ต้องแลดีๆ เอฟ ซี เออ ฮันน่ะ ฮันน่ะลูกกันไหมตอน มาทุกคน เราพาบางจ่าเลาะขึ้นสาย ลำห้วยของแท้ดีกว่า มาทุกคนมา เราเดินสำรวจด้านบนแล้วนะเมื่อกี้นะ ก็จะพบกับความวุ่นวายและก็ความไม่วุ่นวาย
เสียวหลังมาก
เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างมาดูด้านล่าง
เสียว
ข้างบนนี้ น้ำเห็นแล้วไหมเห็นแล้วไหม มีกองกำลังจ่าเออ มาอะไรที่ อ๋อ อะไรล่ะนู้
ยิงกระยัน
เพื่อนเหรอ เพื่อนบางจ่าไหม ลองบนลองบนมาดูลองบน เอฟ ซี น้ำแห้งไหมบนนี้ แห้งมือบางจ่า ข้างล่างนี่ข้างล่าง ข้างล่างนี่ของแท้บางจ่ามา พา เอฟ ซี เดินเวียนเอาให้หัวมุนไปดิ บางจ่าไม่ลงน้ำบางเหนียต้องพาแม่บางจ่าลงน้ำก่อน
แต่บ๊อบลงแน่นอน
เนี่ยทุกคน ฮันน่ะฮันน่ะตัวน้ำอยู่นะบางจ่า ฮันน่ะตัวน้ำอยู่หลายตัว บางจ่า เข้ารูมาแล้วบางจ่าเออ สีสวยบางจ่าเออ
ปลากั้ง
ไหน
นั่นนะ
ใหญ่ไหม
นั่นเห็นหรือยังโชว์หน้าเหล่าแต่
ไหนใหญ่ไหม ไม่เห็นเตี้ย
ปลากัดยักษ์นั่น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 
ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ก่อนไล่ก่อน
นั่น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 
อ๋อชนไหม โอ้หลายตัวมันเจอเนาะ
เออลูกชนไหม
ครับผม นั่นไง เอฟ ซี เป็นไงแล้วนั่น
อืม
อะไรที่ ยิกอะไรที่ไม่มีเหรอ อะไรดีน้องเมียน
มีแต่ตัวมีอะไรเนี่ย
ตัวใหญ่ไหม
ตัวเลย
อ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวใหญ่มันจะลอยอยู่พันนี้มั้งจ่าเนี่ย ลอยโต้น้ำอยู่พันนี้
ลอยบุ๋ง
มันมัน
เอาเรามาถึงหัวกุ้งแล้วตอนนี้
ฮันน่ะนะ ฮันน่ะนะโอ้โห วิ่งวิ่งน้ำเพียวเลย เอฟ ซี
เดี๋ยวเลย
ฮันน่ะนะโอ้โหแล้วบอกกินไม่ทันมั้งจ่าตัวนั้น
ไม่ทันเลย
เออลงไปล่างแล้วลงไปล่างแล้ว
เลยไม่ทันเลยไปเจ้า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 
มันเลยไม่ทัน ฮันน่ะฮันน่ะฮันน่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยวิ่งมาแล้วมึงจ่าตัวนึง อ๋อฮันน่ะฮันน่ะโอ้โหนู้นมึงจ่าวิ่งไปนู่นแล้ว
เอา ดักไว้
อ๋ออืมอืมอืมขึ้นไปแล้วมึงจ่า ไม่ทันจริงมึงจ่า
เลยไม่ทัน
รอบเร็วนะเดี๋ยวพี่หือนะ อ๋อรอตัวเติมมึงจ่า เดินเวียนอยู่นี่นานแล้วมึงเห็น ตรงนี้ ฟางก็ตัวเติมตัวเดียวรำ
น่าพบมั่งเลย
พบมันแหละ ตรงนี้ดี อ๋อไงพวกกองนี้มึงจ่า
พวกนี้ล่ะ
อันน่ะ น่ากองไงพี่ กองน้ำไหม
โกงนะ
เนี่ยมึงเห็นป่ะมึงจ่า
วนเดินยากเลย
เดินเรียบเลาะคลองอะไรนี่ อ๋อตรงนี้มีน้ำเลยหยุด อ่าตรงนี้มีลุ้นมึงจ่า น่ะ ตรงนี้มีลุ้นตรงนี้มีลุ้น เพราะว่าปลามันจะเบรกตรงนี้น่าหลายตัวเลยมึงจ่าตรงนี้
กูนั่นตัวขึ้นได้ตัวเมียตัดเถอะ
ไม่ไม่เนี่ยพูดนี่ก็กินได้นะ
เอา
ฮันน่ะตามเมียขึ้นมาแล้วมึงจ่า ฮันน่ะมึงจ่าตามเมียขึ้นมาแล้ว
โอ้พลัดเลย
หลายตัวมึงจ่า
เดี๋ยวเลยพลัดเลย
เอาเลยมึงจ่าตักเลยตักเลยสีก่อนมีถุงหรือยัง
มาดี
เอาถุงเลยนะไหมนั่นน่ะน่ะปลามึงจ่ายหรือยัง
เห็นแล้ว
เอาตัวผู้หลังเขียวนู่นก่อนเนอะ ว้ามึงจ่าตักแล้วอืมวิ่งรูน มึงเงียดแล้วรุ่ง ได้ไหม สาวว่าได้เหรอ ไหน
เอียดนี่
โอ้โหสีสวยแล้วครับจ้า
ไม่ใช่เอียดแล้ว
ลูกวายไหมใส่ถุงเลยถุง
ใส่ถุงเลย
เอาถุงเอาใส่ใส่น้ำ
ได้ลูกหวายนะครับทุกคนเอาถือก่อนถือก่อนถือก่อน
เอาเอา ใส่น้ำก็ตรงนั้น โอเค
ใส่น้ำก่อน
นี่ทุกคน นี่เป็นปลามังกรแดง
มามังกรแดง
เห็นมันจ่าว่า
ลายลูกหวาย
มาได้สีว่าอร่อยไหมเด้ง
เอาน้ำขุ่นใช่เลย
อ่าชิบหายเห็นเขาว่าแหล่งนี้เด็ดเลยมั้งจ่า
เอาล้วงก็
ลวงไงที
ได้แล้วตัวนี้เฮ้ยอืมมังเอียดติดอยู่เลย
โอ้ยอืมชิบหายมึงเหยียด อืมอืม
เข้าไหม
เข้าเลย นี่ นะ
นี่
โอ้ยโอ้ยขอบขอบไหมขอบไหม
ไม่รักเท้าด้วย
ขอบไหม โอ้สีสวยมึง้จ่า
โอ สีแดงไงนั่น
โอ้ยสีสวย
น้ำมันสีสวย
อืมมึงจ่าตักน้ำดีมากเกิน ไปลูกมันก่อน
นี่ทุกคน
ไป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 ต่อไปต่อ
เราได้เราได้มาแล้ว
ได้เร็ว
ตัวเดียว
อืมไปไปต่อไปต่อ
เดี๋ยวไปหาเลย ไปกันต่อ
ดูวิชาบังเอียดล่ะ วิชาบังจา วิชาบังจาไม่ตึง
หมดแล้ววิชา
เออ
จับบูบัวนี่
เดี๋ยวมาดูวิชาบังเอียดเออเออ
นั่งเว้น
ชาน้ำเตือนเตือนถึงว่า
ปุ๊บปุ๊บเลย
นี่ตรงนี้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ตรงนี้หลายตัวเลยบังจา โอ้โอ้ นั่นหลังทุกคนเห็นหรือยัง ใหญ่ว่าที่บังจาตักเนาะ
ตัวใหญ่ไหม
ไม่รู้เดี๋ยวได้ก่อน เดี๋ยวลองไล่อะไรก่อน
นี่
เดี๋ยวไล่ไล่ก่อนเลยเอาหน่อยเอาหน่อยวิ่งกัน
น่ะวิ่งขึ้นทางแข็งไหม
เอาหน่อยเอาหน่อย
วิ่งขึ้นมาทางนี้แล้ว
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
บางทีเราที่ที่ตัด
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
โรยแล้ว
ใหญ่ไหมอ่ะไม่ใหญ่ดี
ไม่ใหญ่ที่
เดี๋ยวลงเลยลงเลยไหม ตรงนั้นไม้แทงเงี้ย ตรงเนี้ย
เดี๋ยวเราไม่เห็นเลยตรงนี้ มีเปรย์
น่ะมีปลาพี่เลยเออ เอาหน่อย เอฟ ซี เป็นไงเนาะ ไปไหนไปรุ่น ตรงนี้แค่ได้ไหม
ฮะ
แค่ได้ไหมตรงนี้
อะไรอ่ะ
ปลาอะไรก็ได้ บอกทีเลยว่าแค่ได้
กันได้
เออผ่าน ผมเงี้ยไล่โกนเลยไล่เหลี่ยม มาเนาะ ไม่พบไม่พบที มา
ไปกันต่อ
เออไปกันต่อไม่ไปกันต่อไปไปกันพึ่ง
สายล่องท่องหนุน สายล่องท่องหนุน
อ่า นี่เนี่ยมันจ่ายไหมสองน้ำจริงตรงนี้หมดแล้ว
นี่คือตรงน้ำเลยครับเสียง
อันน่ะ สองน้ำไหมมันจ่าย เห็นไหมบอกแล้วตรงนี้น้ำเค็ม อันน่ะ อันน่ะทุกคนโอ้โหมันจ่า
อะไร
ปลาพง
ลูกปลาพงเหรอ
มาเนอะ
โดดลงเลยพี่
จัดเลยดูเลยมาทางนี้วะ ดูดเพื่อบางอย่าง นี่ปลาบางจ่าล่องไงพี่เหรอ
สายลง
มันเป็นน้ำเค็มในตรงนี้บางจ่าแล้วก็ขึ้นไปนู้นน้ำบามดอน มาบางอย่างปลาบางจ่าล่อง มาทุกคน เห็นไหมเป็นคลองน้ำเค็มตรงนี้
ตรงน้ำเค็ม
ไม่เปียกก็ต้องเปียกไปเลยมาบางอย่างนั้น
มีปลาแน่นอน
ไล่เหลี่ยมก่อน
ปลาลู
ไล่เหลี่ยมก่อนนะมึงแกนะ
นั่นน่ะกูกลัว
ไหน
ตัวไม่ใหญ่เลย
ซิมน้ำริมลงแล้วมึงเงียบไม่เกี่ยว เราต้องเล่ก่อนถ้ามีตัวเมียต้องมีตัวผู้ผมจะ ไหนโอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวแดงเป็นเลยผมจะ
ตัวใหญ่ไหม
สวยนะตัวนี้ เอาเลยสีก่อนไหม เอา
เขาเร็ว
โอ้เข้าแล้วเลยมึงเงียบตักแบบ
เร็วครับ
ฝีมือมึงจะ แต่ตัวไม่ใหญ่แต่ว่าโอ้ม่านสวยมึงจะเออ เลนุมันจัดมดแดงอยู่มึงจะไหนอะไรที่ อู้ ม่านสวยนะเอฟซีเออ มึงจะ
ไหนเลย
ม่านสวยแต่ละเขาเลย
ลักข้าว
แล้วมันตัวเล็กเลย
มันมันแดงฉ่ำเลยลักข้าวทุกคนเลย
มัน มันตัวเล็กเลย
ลักข้าวนี่คือสีไม่เหมือนกับมันนะ
ไม่ใช่แล้วเขานี่คือมันไม่มีตังค์มันไม่ซื้อ
มันไม่มีตังค์
มันมันรักแอว
มันต้องไปลักของเขา
ดีเหมือนกันว่า ผางกับตัวเกในวังนี้ทีมจะ สับไรหิวเลยแหละ มึงเห็นภาพบางจาลงเปียกว่ะไอ้พี่เออ ถ้าไม่เปียกไม่ใช่บังเอียดลาวเลย มากับบังเอียดไม่เปียกไม่ไม่ไม่ผ่านใช่ไหม เอฟ ซี จริงไหม ชัดเจนเลย
ไม่
พวกนี้หลอกไอ้บังเอียดลงน้ำเลยอ่ะ
บางอย่าง
ฮะ
มันไม่ไปจับตรงนู้น
ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้ก่อนเลย ตรงนู้นไปคลิปหน้าเราเลย
อีพีนะ
เออเบื่อซ้ำกันที่เดิมเดี๋ยวพวกนี้ว่าบังเอียดไม่รอยเบื่อเลย นี่เอาที่ใหม่มั่ง
คนละที่แอ
อ๋อคนละที่เหรอ จริงไหม ตรงไหนนะ
ที่หัวโค้ง
มีจริงไหม
มีจริง
เดี๋ยวเงียบไปกันนั้นสักคลิปเดี๋ยวเงียบปิดคลิปนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเงียบต้องปิดคลิปตรงนี้ก่อน
สักตัวเลยเลย
มันมันมันเนี่ยให้ได้ตัวก่อน อุ้ยมึงจ้า
อะไร
ตัวนี้ตัวนี้
ใหญ่อยู่
ผู้มีไม่รู้เดี๋ยวอะไรก่อน อ๋ออ๋อ
เอาก่อนเอา
มั่วมาแล้วมั่วมาแล้วผู้ผู้ผู้
โอ้
ผู้ผู้ หน่อยพี่
เข้าถึงเลยเข้าถึงเลย
เข้าเรื่องเลยเข้าเรื่องเลย
โอ้
โอ้โอ้มันสู้พี่มันสู้
สู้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 มาโจน
สู้วิ่ง ไหนๆทุกคนมันสู้มาจวนอ๋อ
เข้าเข้าเข้าถึงเข้าถึง
เข้าเรื่องเลยพี่เข้าเรื่องเลย
นั่น
ไล่มาเลยลุง
อืมเข้าไปเลย
เข้าแล้วเข้าแล้ว เลยที่ว่าผ่านไว้ตัวนี้ อือถูกกับบังเอียดเซียนทุกอย่าง ล้วงกันแล้วบัมไหนเลยดิ โอ้จ้า
ใหญ่กว่าเพื่อนเนาะ
สิบแปดสีเหล่านี้
ไหนอะรักเขาเรา
ขึ้นไปได้เลยที่เผื่อว่ายังเลย เดี๋ยวนะพี่นะ
ไม่รักเขาแต่ว่ามันมัน
บังเอียดเริ่มตึงแล้วบังจ่า บังเอียดเริ่มตึงแล้วขึ้นไปข้างบนนี้ดิมาเลย
ไป
เออ
ถ้าเปลี่ยนแล้วก็ต้องไป
มันมันมัน
กันต่อ
ใจเย็นนะพี่นะเดี๋ยวบังเอียดไปเปิดตรงนู้นคลิปเลยนะ บังเอียดเส้นตรงนี้ก่อนอะไรก่อน อ่ะ อ่านู่นวิ่งอยู่ตรงนู้นตรงนี้เดียว อุ้ยมึงจ่า อุ้ยมึงจ่าตัวแกตัวแกตัวแกพี่ตรงนี้ มึงจ่า จริง มัดลุยมึงมึงจ่าตรงนี้ มึงจ่าไปไล่ข้างบนวะ นี่ตัวแกไปเริ่มจ่าเลย
นั่นน่ะเห็นแต่ไกลเลย
มันมันเลยนู้น
นั่นไปเลย
เขาใครมันมึงจ่าเดี๋ยวมึงเก็บไล่เลยก่อน
ไล่ไล่ออกมาเนี่ย
มันมันนี่ไล่เลย
นั่นน่ะหลังทอง
โอ้โห
เงี้ยหลัง
หลายตัวมึงจ่า
น่ามีตัวใหญ่มาก
น่าน่ะโอ้ สีก็สวยมึงจ่า
นั่นนั่นนั่นเข้าในรู
นี่ตรงนี้นะ รูนี้กระจังหมดมึงจ่า
เจ๊กๆหมด
โอ้นั่นน่ะ
หลังทองไล่ตัว
ไหนเข้าแล้วไหม
เข้าเลยตัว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 นั้นมากัน
เข้าตัว ไหน
นั่นน่ะกำลังมานั่นแหละลงไปเลย
ตัวนี้เหรอตัวเขียวนี่เหรอ โอ้โหไปนู่นแล้วมึงจ่าครับ
มามาไปแลบอกผมนี่
แล้วโบอะไรเรา
ผมไปเร็วตัว
อืม
นี่นี่หน้ามึงเหยียด
เอาตัวนี้ก่อนไหมตัวนี้ใหญ่กว่านั้นเรา นี่พี่ไปหนึ่งเออได้ได้ได้เงียตัวแต่คลิปตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเงียไปงั้นนะ
เข้า
โอเคจัดไปว่ามีไหมเออ ลองจอโยย
ใหญ่แล้ว
เลยทุกคนสีก็สวย
บวชให้เราตัวเดียว
รถที่เราไหนดิ โอ้มึงจ้า โอ้
ใหญ่ว่าใหญ่กว่าเพื่อนเลย วะ
โอ้ของเทพจ้าเลย
กี่เส้นแปด
แปด เห็นมีกุ้งกันน้องจ่า
โอ้มันมันมันนู้ด้วยล่ะหางวง
มันเลย
อืมดวน
มันเลย
หางวงด้วยทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ตรงนี้ได้ก่อน อืมเรียบร้อยติดไอ้นู้นเลย
น้องไม่อยากได้ใต้เดี๋ยว
ไหน
ไม่เอาไม่
นี่เนี่ยถ่ายกันเลย
เดี๋ยวได้มาตัวข้างหลัง มาหางวง เอากินมดแดงอยู่
ครับหาปลาครับ หัวกลัวก่อนครับขั้นแรก ปลากัดเดี๋ยวก็
เดี๋ยวตายไม่
เอาใส่ขวด
ปิดอยู่
แล้วก็จับแห่
ภาพอยู่
มึงจ้า
ฮะ
ไปไหนแล้ว
ปวดเข้าในปรุงนั้นเลย
เขาพงแล้วเหรอ
เออ
เออมันออกมามั่งเนาะ
นั่น
อยู่ในเรื่องนี้เหรอสิ ทุกคนมีหรือไม่ตรงนี้ ข้างบนนู่นเฮ้ยมึงจ้าตัวแก ใช่ เนี่ยเนี่ยมึงจ้าตัวแกเลย หลายตัว ไปเร็ว
ไม่ที่อยู่ใต้ทาง
ดูนู่นนู่นตัวนึงกันนู่นนู่น นู่นสวยไหม สวยไหมสวยไหม
เรือ
นั่นน่ะเห็นไหมนี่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 
เร็วเร็ว
ใช่เลยตัวนี้โอ้ มึงจ่าเขาต้องพาแล้ว
ก็ทางเรา
เขาต้องพาแล้วเขาต้องพาแล้ว
ไล่ไล่ออกมาไล่ออกมา
ออกไปออกไป ได้ไหมมันนั้น
เร็วเดียว
ไล่มันนั้นมันออกไหม
ออกคนเลยมัน
ไล่มันไล่
ตัวใหญ่ไหมตาเดียนนะ
รัฐบาลเลย ช่วยเลย ออกไปออกไปไล่มันไล่รัฐบาลเลย มึงไล่เอ็ดเลยดิ ไปแล้วมึงจ่า ไปแล้ว อยู่ไหน
แล้วไปรถ
ไปไหนแล้ว
ไม่หลบมาดิ
อยู่นี่ไหม ไหนมึงจ่า เรียบร้อยไปประชุมแล้วมึงจ่า
ไปทางไหน
หลายตัวด้วยเดียวมึงจ่า
ไปทางบ้านเลย
ไหนมึงเอ็ดอะไรก่อน หอนี่เจอแล้วเจอแล้วโอ้โห
ตัวใหญ่
มึงจ่า
เอา
สองตัว
ปวดซะก่อน เรียบร้อย
โอ้โหมึงจ่า
เรียบร้อยแล้วเหรอ
เอาออกใช่ไหม เขาเร็วมึงจ่า
ก็อะไรวะ
เขาเร็วมึงจ่าระดับบังเอียดเสียนทุกอย่าง
ไม่ใช่ตัวเอียด
อืมไปแล้วเนี่ย โอ้โหทุกคนเต็มมือ
อืมเล่นุ
วายอยู่ไม่ได้เฮล ไหนไหนทีดิมึงจ่าโอ้มึงจ่า
กูตลบอยู่
มันจ้องโรยจังเลย
อืม
จัดไปเดี๋ยวอีกตัวเลยเท่าไหร่เดียว ฮะ
ยังเหลืออยู่
ลงมานู้นแล้วหาตัวนู้น หลุดไปนู้นแล้วเหรอ ไม่หลุดเอานี่ก่อน ตรงนี้ตัวนี้กันได้เดี๋ยวมึงเจอ วิ่งขึ้นเลยไป วิ่งขึ้นบนเลยยัง โอ้มึงเจอตัวนี้แน่นอน ตัวนี้นะก็มึงเจอ ตัวนี้ก็ได้กัน
เห็นตัวยัง
นี่นี่นี่
เห็นเลยมั้ย
อืมถูกแล้ว
ถูเลย
น่าจะไปดำประเทศนอกแล้ว เรียบร้อยบังเอียดล่ะ
บางเอียด
เลย วิ่งขึ้นไปบนเลยก่อน ไหนอยู่ไหนแล้ว หลบบางนี้ก่อนเราเพื่อตัวเรา นี่พวกนี้มันไล่เลยหลายนาทีแล้วนี่ โอเค พักไปก่อนตรงนี้ไปตรงนู้นเราเลยมันจะอะไรดิ มาแล้วบนเราแล้วมันจะ อืม อืมเมียโตเรียบร้อย ไปต่อไปต่อเมียตัวเดียว ตรงนี้มึงเห็นว่าน่าจะมีตัวเกมจ้ะ
อะไรไม่เคยเห็น
อุ้ยจ้า ชงจังชงจังหมด ชงจังชงจังหมดอืม อืมจ้ารวมจ้า อืมอืมชงจังจะหมด
เรียบร้อยได้ปลาหมด
ไม่รู้เลย เลยก่อนทุกคน เห็นมันจ่าว่าชงจังชงจังหมด ไหนออกแล้วนี่ แต่ว่าอันนี้เลย มันสีนี้เหมือนกันเนาะ นี่ไม่ได้ก่อน แล้วไม่เห็นเลยแต่ว่า อุ้ยลึก
แล้วเราก็ได้มาสิบแปดตัว
อุ้ยลึก
จะได้
สิบแปดตัวเลยเหรอ โอ้มึงจ่าดิตรงนี้ชงช้างชงช้างหมด โอ้ยเดี๋ยวเลย
ตัวที่เรา
เดี๋ยวเลย
เดี๋ยว
นี่กี่ได้ตัวรอยเลย อืม เอา
เอาไป
เอาเรียบร้อย
เรียบร้อยนั่นนั่นนั่นตัวนั่นรำหางกว้าง
ไหน ไหนอะใหญ่ไหม
นั่นนั่นเห็นแต่ไกลเลย
ใหญ่ไหม
นั่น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 
ไหนวะตาดีเกินมึงจ้ะ โอ้ปิดจบวันนี้ทุกคนนี่ ได้ตัวเด็ดมาสองตัวนะ
งั้นตัว
ใช้ได้เลย ก็บอกให้มากับบังเอียดปลาเลยนะ
ปลามังกรยักษ์
มังกร ยักษ์ตัวเท่าแต่โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ได้ตามในคลิปอื่นจะเป็นเป็นเพื่อนสวย